มาเลยครับตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลโคปาเดลเรย์รอบรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับคู่ของแอตเลติโกมาดริดนะครับเจอกับทางบาร์เซโลนาครับทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันมาจากยกแรกด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสี่นะครับส่วนวันนี้เองจะมาต่อกันในยกที่สองผลงานของทีมเจ้าถิ่นเนี่ยเพิ่งหลุดเสมอเอสปันยอนมา หนึ่งหนึ่ง ทำให้ตอนนี้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาเริ่มที่จะริบหรี่มากยิ่งขึ้นครับหลังตามบาร์เซโลนาคู่แข่งในวันนี้อยู่ถึงเก้าคะแนนเกมในวันนี้เองพวกเขาจึงน่าจะกลับมาโฟกัสกับมันมากยิ่งขึ้นขณะที่ทีมเยือนเองฟอร์มสุดอันตรายครับหลังลงเล่นสองเกมในสี่สิบแปดชั่วโมงและยังสามารถปราบคู่แข่งได้ถึงสองเกมติดแถมยังเป็นการเอาชนะแบบขาดลอยด้วยสกอร์ สามศูนย์ และ สี่หนึ่ง มาดูกันที่ความพร้อมครับทางทีมเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดครับของเดียโก้ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมครับยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานทางอังเคลคอเรอาที่ติดโทษแบนอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเกมนัดที่สามจากทั้งหมดห้านัดครับส่วนเลอบินเลอนอกมองที่ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมที่แล้วต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามในเกมนัดนี้ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะครับโดยทางทีมตราหมีเองวันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบคลาสสิกครับที่ สี่สี่สอง ครับประตูเป็นยานโอบรักครับกองหลังมีทางนูฮาเอลโมลิน่าโคเซ่คิมิเนสแกลมองลองเล่และคาบิกาลันครับแดนกลางจะเป็นจูเรโนซิเมโอเน่โรดิโกเดปอลมาโกสโจเรนเต้และโซมาเอลลิโยครับคู่กองหน้าวันนี้จะเป็นอองตวนกิสมันกับฮูเลียนอัลบาเรสครับ มาดูกันที่ความพร้อมของทางทีมเยือนบาร์เซโลนาของฮันซี่ฟลิกกุนซือชาวเยอรมันที่ยังคงขาดตัวผู้เล่นตัวเจ็บหน้าเดิมๆอย่างมาร์คเบอร์นาลมาร์คอังแดร์แทสเตเกนอันเดรสคิเตนเซนและมาร์คกาซาโดนะครับส่วนทางดานิโอโมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เจ็บเพิ่มเติมเข้ามารายล่าสุดนะครับและคาดว่าจะต้องพักราวๆสามสัปดาห์ด้วยกันครับโดยทีมเจ้าบุญทุ่มวันนี้จะมาในระบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับประตูเป็นวอชิคเคสนี่กองหลังมีชุสกุนเดโรนัลอาราโคปาอูกูบาซี่และเลอันโดบาลเดครับส่วนแดนกลางเป็นแฟรงกี้เดยองกับเปรดี้ครับสามตัวรุกคาดว่าจะเป็นทางลามินยาเมาปาโบกาบิรากาบี้และราฟินยาส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ คู่นี้เนี่ยด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์ครับที่ต้องยกให้ทางทีมเยือนดูกว่าอยู่เล็กน้อยอยู่แล้วนะครับจากผลงานเกมรุกที่สุดดุดันรวมถึงผลงานก่อนหน้านี้เองที่เพิ่งบุกถล่มตราหมีคารังมาแล้วที่ สามศูนย์ ครับอย่างไรก็ตามเชื่อว่าวันนี้ทีมเจ้าถิ่นเนี่ยมีเท่าไหร่น่าจะใส่ให้หมดแน่นอนครับและด้วยความที่ทีมเยือนต้องลงเตะสามนัดอย่างต่อเนื่องภายในระยะเวลาแค่สัปดาห์เดียวแถมดันมาขาดตัวสำคัญอย่างดานิโอโมในช่วงนี้พอดีด้วยเพราะฉะนั้นมองมุมนี้แล้วขอกัดฟันเชียร์ทีมเจ้าบ้านครับความมั่นใจอยู่ที่ห้าดาวครับวันนี้เชียร์แอตมาดริดไม่สูขิดอย่างแน่นอนครับคิดว่าเจ้าถิ่นน่าจะเบียดเอาชนะได้ที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ